สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถินก็ค่ะ นี่ค่ะ แม่ของแม่บุญถินนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ ท่านจากไปอย่างสงบแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เวลานะคะ ตี 2:50 นะคะ ก็ค่ะ จากไปแล้วนะคะ พิธีงานนะคะ ตอนนี้ก็ค่ะ กำลัง พี่น้องก็มานะคะ ทางเยอะแยะเลย เมื่อคืนนี้นะคะ สิ้นใจไปตอนท่านจากไปอย่างสงบนะคะ ตอนที่ตี 2 นะคะ ตี 2:50 นาทีนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะคะตั้งพิธีกรรมอยู่ที่ค่ะ บ้านของพี่ชายแม่ถินนะคะ ตอนนี้ก็ เมื่อคืนนี้ค่ะ ดูแลประมาณนะคะ ตี 2:50 นาที ท่านก็จากไปอย่างสงบนะคะ ก็มีญาติพี่น้องนะคะมานะคะ ในงานนะคะ หลายค่ะ ผู้คนก็มีเยอะนะคะ ก็อยู่มาก็หลายวันนะคะ ไม่ได้กินข้าวมาก็ 4 วันนะคะ ตอนที่ไม่ได้กินข้าวมาก็ค่ะ ดูอาการนะคะ เราดูอาการประมาณนะคะ เมื่อคืนนะคะ ตี 2:50 นะคะ ท่านก็จากไปอย่างสงบนะคะ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ไปตกป่าคงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าท่านก็เสียไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ค่ะ แขกเหรื่อก็มาช่วยงานนะคะ ก็วันนี้ค่ะ ก็มีงานนะคะ ก็คนก็ไปทำการทำงาน คงจะเป็นค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ คงจะมีแขกเยอะ นี่นะคะ ปัจจุบันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นพิธีกรรมนะคะ ตามพระพุทธศาสนานะคะทำเป็นเครื่องร้อยนะคะ ขึ้นมาให้พระสงฆ์นะคะ ขึ้นมาสวดนะคะ สวดอภิธรรมนะคะ ตอน 4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเตรียมนะคะ จากไปอย่างสงบแล้วนะคะ เมื่อคืนตี 2:50 นาทีนะคะ ท่านก็ไปอย่างสงบนะคะ ก็ท่านก็ค่ะ อายุ 82 ปีนะคะแม่ถิ่นนึกว่า 84 แล้วนะคะ แต่ 82 ปีนะคะ ท่านก็จากไปอย่างสงบนะคะ ตอนนี้ค่ะ นี่นะคะ แขกเหรื่อภายในงานก็พากันมานะคะ เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าพี่น้องเยอะค่ะ ญาติเยอะนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ